อยู่ต่างประเทศทำออนไลน์ได้ไหม คลิปนี้ครูนี่ทำเพื่อลูกศิษย์ FC เพจครูนี่โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ต่างประเทศกันเยอะมากเลย สาวๆ สวยๆ เก่งๆ ทั้งนั้นเลย แต่มีความกังวลใจไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำออนไลน์ได้ไหม เพราะว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศ อันดับแรกเลยนะคะครูอยากจะให้ความเข้าใจในเรื่องการทำออนไลน์กับคุณก่อน ถ้าคุณถามคำถามแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณคิดจินตนาการตามภาพของคนอื่นที่คุณเห็นว่าโอ๊ยเขาทำออนไลน์กันเนี่ยจะต้องมีการจัดสัมมนาหรือเปล่า จะต้องเจอตัวคนหรือเปล่า แต่ว่าเราอยู่ต่างประเทศอะแล้วเราจะเจอคนได้ยังไง เราโพสต์คลิปที่ต่างประเทศเนี่ยแล้วคนไทยจะเห็นไหมครูให้คำตอบแบบชัดเจนเลยนะคะว่าออนไลน์เนี่ยคุณอยู่ที่ไหนก็ทำได้ครูนี่ไปเที่ยวต่างประเทศครูนี่ก็ยังทำออนไลน์อยู่ ออนไลน์เนี่ยหลักๆ จะใช้มันเพื่อทำการตลาด นั่นก็คือการทำการตลาดผ่านการทำคอนเทนต์หรือว่าการทำคลิป การทำไลฟ์ คุณจะเห็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมาทำคลิปมาทำไลฟ์แล้วขายของใช่ไหมคะ ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้คุณอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ แต่คุณต้องมีทีมงานในประเทศไทย เพื่อจะคอยส่งสินค้าให้กับลูกค้าของคุณคุณมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะเขาก็ไม่ได้เป็นแม่ค้าออนไลน์โดยตรงหรอก แต่ว่าเขาอยู่ที่นอร์เวย์แต่งงานกับคนนอร์เวย์แล้วก็มีครอบครัวสร้างครอบครัวกันอยู่ที่นั่นเลย มาให้ครูนี่ช่วย coaching ให้เรื่องการทำออนไลน์ครูนี่ก็ช่วยเขานะคะให้คำแนะนำเขาไป ตอนนี้เขาสร้างเป็นธุรกิจในการรับขอวีซ่าไปทางต่างประเทศ หรือว่าไปในประเทศแถบสแกนดิเนเวีย หรือว่ายุโรปอเมริกาช่วยได้หมดเลย ซึ่งวิธีการบริหารงานของเขาเนี่ยก็คือตัวเขาเนี่ยค่ะยังอยู่ที่นอร์เวย์อยู่เขาทำคลิปเขาทำไลฟ์นะคะ ขอพูดชื่อเขานิดนึงแล้วกันเขาชื่อครูนุชชี่ Happy Family ครูนี่เป็นคนตั้งชื่อช่องให้เขาเอง นุชชี่เนี่ยเขาก็จะมีทีมงานอยู่ที่ประเทศไทย เพื่อพาคนนะคะไปทำวีซ่าดำเนินการเอกสารอะไรเหล่านี้ให้เห็นไหมคะนี่ก็เป็นหนึ่งวิธีการที่คุณสามารถทำธุรกิจได้ แต่ถ้าในกรณีที่อ้าวคุณไม่มี connection อะไรเลยที่ประเทศไทยทำยังไงดีล่ะออนไลน์นะคะ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วหลักๆ เลยมันคือใช้ในการทำการตลาด แล้วก็ใช้ในการทำการขาย ทีนี้เนี่ยมากกว่านั้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นที่จะให้อิสรภาพในการใช้ชีวิตกับคุณอย่างยอดเยี่ยมเลย นั่นก็คือให้มันผลิตสินค้าให้เราด้วย สินค้าที่คุณสามารถผลิตได้เลยจากที่บ้านผ่านทางออนไลน์แบบง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้ นั่นก็คือคอร์สออนไลน์ หนังสือเสียงอีบุ๊กสินค้าเหล่านี้คุณผลิตเองยังได้เลย ถ้าคุณยังไม่มีใครมาคอยช่วยคุณ คอร์สออนไลน์เนี่ยใช้มือถือถ่ายก็ใช้ได้แล้ว หรือแม้กระทั่งหนังสือเสียง คุณใช้มือถือไมโครโฟนดีๆสักอันหนึ่งก็ใช้ได้แล้ว หรืออย่างอีบุ๊กเนี่ยคุณจะทำผ่าน Canva ก็ยังได้ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันง่ายไปหมดมีแอปพลิเคชันนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ มาช่วยเหลือเรา ซึ่งต้นทุนมันถูกมาก และคุณยังไม่จำเป็นจะต้องมีทีมงานหรือผู้ช่วยอะไรก็ได้ แม้กระทั่งในอนาคต ถ้าคุณจะมีทีมงานมีผู้ช่วยเช่น มีคนมาช่วยตัดต่อคลิปให้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะจ้างเขาจากที่ไหนก็ได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องมีออฟฟิศมาให้เขานั่ง เข้าใจตรงนี้ไหมคะ สรุปแล้วเนี่ยคุณต้องเห็นภาพในหัวคุณก่อน ว่าคำว่าออนไลน์ของคุณเนี่ยมันคือเวอร์ชันไหน มันคือเวอร์ชันแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์ขายของ หรือว่า มันคือเวอร์ชั่นเจ้าของธุรกิจที่มีสินค้าหรือบริการอะไรบางอย่าง แล้วตัวเองเนี่ยอาศัยอยู่ต่างประเทศแล้วมีทีมงานในไทย คอยช่วยเหลือ คอยดำเนินกิจการให้ คอยดำเนินความเรียบร้อยต่างๆ ให้ คอยประสานงานให้ หรือว่าคุณเป็นคนทำออนไลน์แบบผู้ให้ความรู้ หรือจะพูดง่ายๆก็คือเหมือนที่ครูนี่ทำอยู่เนี่ย คุณก็สามารถที่จะทำจากที่ไหนก็ได้เลย และผลิตสินค้านะคะของคุณเองอ่ะจากที่ไหนก็ได้เลยคอร์สออนไลน์คุณถ่ายได้จากที่บ้านอีบุ๊กคุณทำได้จากที่บ้าน หนังสือเสียงคุณทำได้จากที่บ้าน ซึ่งตอนนี้ครูนี่ก็ทำจากที่บ้านอยู่ ถ้าใครสนใจอยากจะให้ครูนี่ช่วยสอนวิชาให้นะคะว่าอยากจะมาเป็นครูเนี่ยเอาแบบครูนี่เนี่ยเพราะว่าไลฟ์สไตล์ถูกใจทำงานจากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ ถ้าสนใจครูนี่มีเปิดสัมมนานะคะ เป็นสัมมนา Super VIP ครูนี่รับจำนวนจำกัดนะคะ แค่ 4 คนเท่านั้นตอนนี้รับเพิ่มได้แค่ 1 ที่สุดท้ายแล้วนะคะ ครูจะสอนในเดือนมกราคม วันที่ 20 และ 21 มกราคม และติดตามผลอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ แล้วก็ติดตามผลเนี่ยยาวต่อเนื่องทั้งหมด 1 เดือนผ่านทางไลน์กลุ่มนะคะ ถ้าคุณสนใจ โปรแกรมนี้ชื่อว่าเดือนละล้านออนไลน์ The Training ราคาเต็มของโปรแกรมนี้นะคะ ปกติอยู่ที่ 120,000 บาท ในคลิปนี้คุณนี่ให้เป็นสิทธิ์สุดท้ายแล้วนะคะ ในราคาพิเศษ 99,000 บาท ถ้าหากว่าคุณสนใจทักไปหาทีมงานได้ที่ Line @kruhoney @kruhoney ค่ะ